เก็บอาการเวลาผ่านเลย เก็บพลัง เก็บแรงแห่งแสง ยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน <laughs> อ๋อ